สินเชื่อเงินสด100,000คลิกเลย เลขเด็ดอาจารย์ฮวน เฮ้ย Autoclik ส่งข้อความมานี่ อะไรเนี่ย ครบกำหนดเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วเหรอ ขับนานจนลืมไปเลยอ่ะ นี่ตอนนี้มีโปรอยู่ด้วย โทรเองสอบถามดีกว่า ฮัลโหล
ที่ Autoclik ของเรามีบริการแจ้งเตือนลูกค้านะครับที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับพอครบระยะ 6 เดือนเราจะส่ง SMS หาลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วก็มีการโทรหาลูกค้าจากพนักงานสาขาที่ลูกค้าเข้าบริการครั้งล่าสุดนะครับก็อยากจะให้ลูกค้ากลับเข้ามาใช้บริการตามรอบที่เราได้แจ้งไป หรือท่านใดสงสัยนะครับก็ add ไลน์เข้ามาได้ครับที่ Line แอดนะครับ @autoclik นะครับเพื่อสอบถามโปรโมชั่นหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมแล้วเจอกันที่ Autoclik ทุกสาขาครับ